โอเค สวัสดีครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับ ก็วันนี้นะ ดูข่าวกันก่อนดีกว่า ยังเทรดได้นะ แต่ใครที่พักเทรดพาแฟนไปเที่ยวก็ พักผ่อนเถอะนะครับทำไม่ต้องเทรดทุกวันก็ได้ วันนี้มันศุกร์แล้วด้วยนะ แนะนำอย่าถือข้าม week นะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มนะกับการเทรดสั้น เราต้องโดนค่า swap เยอะๆอะไรเงี้ย หรือเจออาจจะมี slippage จากการปิดตลาดอะไรเงี้ย ไม่แนะนำนะครับ การถือข้าม week เตือนตลอดนะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ มีข่าวแค่ช่วงช่วงอ่าสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับ ข่าวเป็นข่าวแบบข่าวแดง แล้วก็ มาดูกราฟเลยดีกว่า ทองเนี่ยเห็นไหม ทองมันเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเมื่อวานที่เราคุยกันใช่ไหมเรามองว่าราคาเขาน่าจะพักตัวแถวนี้ใช่ไหมก็รอย่อ buy ใช่ไหมนี่คือแผนนะคือแผนเห็นไหมครับ เนี่ยคือแผน นะครับ แผน อืม ขึ้นมาเราย่อ buy นี่คือแผนถูกป่ะแผนนะครับ อ่า ตั้งแต่ที่เขา reject อันนี้มาเนี่ยเขาเบรกขึ้นมาใช่ไหมเขาเบรกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็หลอกบอกว่าเบรกขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราย่อ buy ถูกป่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเมื่อวานก็คือสัญญาณก็มีมีแค่สัญญาณ buy แค่นั้นนะครับ แค่นั้นนะครับ สัญญาณ buy เห็นไหม เวลาที่ภาพเป็นขาขึ้นนะครับ ระหว่างทางเราต้องเข้าใจก่อนไอ้ที่เขาพักไอ้ที่เขาลงมาลึกๆอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นการพักตัวหรือย่อตัวถูกป่ะเมื่อวานที่เราคุยกันคือตรงนี้มันเป็นจุดที่เขา reject นะครับแล้วขึ้นมาถูกป่ะเราเข้าตรงนี้ไม่ทันเป็นไรไหมไม่เป็นไรถูกป่ะเราก็รอนะครับรอรอใน time frame เล็กลงเห็นไหม ก็รอเข้าทันแต่สัญญาณแถวนี้ได้ แต่นี่มันเช้ามืดมันไม่ทันหรอกนะครับ เราก็มารอเข้าในวันถัดไปได้ เพราะเรารู้ว่าเขาจะไปไหนนะครับเขาจะมาทดสอบแนวต้านเดิมแค่นั้นเอง high เดิมนะครับ ถามว่าทดสอบ high เดิมตอนนี้แล้วเป็นขาลงหรือเปล่าไม่ใช่นะมันเพิ่ง test อ่ะเพิ่งเริ่ม test เองนะครับ มันยังยังอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งอ่ะนะครับ หรืออาจจะมีอาจจะรอข่าวแล้วอาจจะมีอะไรให้เห็นนะแถวนี้อาจจะผันผวนนิดนึงนะเพราะมันเป็น high เดิมนะครับ คนที่ติดดอยแถวนี้เขาก็พยายามขายใช่ไหมคนที่เขาจะ sell ก็จะดัก sell แถวนี้นะครับ แต่ส่วนคนที่ดัก buy คือคือเราก็ต้องสู้กับแรงขายอะนะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้อาจจะมีการผันผวนนิดนึงเพราะฉะนั้นผมแนะนำคืนนี้อาจจะเก็บสั้นๆพอนะครับก่อนข่าวนะเน้นเก็บสั้นๆก่อนข่าว ถ้าขึ้นมาที่แนวต้านไม่ผ่านลอง sell กลับลงมาได้แต่ sell เก็บสั้นๆพอนะครับ ไม่ต้องถือยาวนะครับ ถ้าจะ buy ผมว่าต้องรอให้เขาลงลึกๆก่อนลงแรงๆแล้วค่อย buy สวนกลับขึ้นไปน่าจะได้อยู่นะครับ low ก่อนหน้าคือ low นี้นะครับ ดู low ให้ดีนะครับ จะลักไก่ก็ซื้อความเสี่ยงเอานะครับ แต่ภาพใหญ่ผมยังมอง ผมยังซื้อหน้า buy นะย่อลงมาแรงๆผมว่า buy ปลอดภัยกว่า โอเค คู่ต่อไปปอนด์เยน ปอนด์เยนติดแนวต้านนะ ติดแนวต้านนี้นะครับ ติดแนวต้านนี้นะครับ แล้วก็พักตัวลงมา ตอนแรกเราก็มองว่าน่าจะขึ้นไปที่เนี่ยแนว retest อาจจะขึ้นไป retest ได้ หรืออาจจะเนี่ย อันนี้คือแนวรับที่เขาที่เขาที่เขาเนี่ยหลุดลงมาแล้ว test ใช่ไหม นะครับ เมื่อวานเนี่ยคือเมื่อวานถ้าเราเทรดก็คือเมื่อวานเขาติดแนวต้านติดแนวต้านเรารอที่แนวรับนี้นะครับ รับอยู่ไหมครับอยู่ถ้าเรา buy ขึ้นมาตรงนี้ต้องกระโดน stop loss ไปแล้วนะ ถ้าใคร buy ขึ้นมาโดน stop loss ไปแล้ว แล้วเขาเบรกลงมานะครับ เห็นไหมตอนเขาขึ้นมา retest อย่างเงี้ย sell ได้นะครับ sell ได้เห็นไหมขึ้นมา retest อย่างเงี้ย sell ได้เห็นไหม test แรก sell ได้ แต่ sell แล้วเราต้อง run trend ไหมนะครับ ก็เขาไม่เบรกอ่ะเห็นไหมราคาไม่เบรกก็ออกก่อนแค่นั้นเอง สุดท้ายตอนนี้มันไม่ไม่ไปไหนครับเป็น sideway ผมมองว่าตอนนี้น่าจะเป็นการพักตัวเฉยๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะอืมเป็นการพักตัวนะครับ ก็ High อยู่กรอบนี้ high นี้ดู high นี้นะครับ พักตัวนะ ดู high นี้ แล้วก็แนวรับอาจจะดู low นี้นะครับ low นี้นะครับ เก็บในกรอบนะครับ เก็บในกรอบนะครับ ภาพใหญ่อ่าภาพใหญ่ผมมองว่าก็ดูยากนะ น่าจะ sideway แหละนะครับ เก็บในกรอบไปก่อนดีกว่านะครับ โอเค อีกคู่หนึ่งเป็นปอนด์ Australian นะครับ เมื่อวานเราคุยกันว่านะครับ รอดูนะครับ รอดูทดสอบ high นี้ว่านะครับ ว่ารับอยู่ไหมนะครับ ถ้ารับอยู่อาจจะ sell ลงมาได้นะครับ แต่ถ้าเบรกก็ไปต่อแค่นั้นเองครับ สุดท้ายเขา break out นะครับ สุดท้าย break out ครับ มีสัญญาณถ้าคนขา buy มีสัญญาณให้เข้า buy ตรงนี้ ซึ่งมันจะสูงไปนิดนึงนะครับ stop loss มันจะไกลเราคงไม่ได้เข้ากันหรอกถูกไหมเราก็จะมารอใช่ไหมสุดท้ายแล้วเขามาหมดแรงตรงนี้ถามว่าตรงนี้ buy ได้ไหมเนี่ย buy ได้นะครับ buy ได้ buy ได้ โซนแถวนี้ buy ได้นะครับ buy ได้นะครับแต่ว่าเราต้องสังเกตนิดนึงนะ คือถ้าเขา swing high ขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วหัวต่ำอย่างเงี้ยหัวต่ำอย่างเงี้ยออกก่อนนะครับอืมแสดงว่าอะไรแสดงว่าแรงเขาไม่มีนะครับ แรงเขาไม่มีหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาพักตัวนั่นเอง เห็นไหมเขาเลยพักตัวเป็นรูปแบบของอะไร sideway down นะครับแล้วถามว่าตรงนี้ sell ได้ไหม sell ได้นะครับเพราะฉะนั้นภาพตอนนี้ผมมองว่าผมมองว่าเป็น sideway down นะครับ ตาม loop เลยเห็นไหมตาม loop เพราะฉะนั้นก็เก็บในกรอบไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ภาพใหญ่ภาพใหญ่ ภาพใหญ่ ภาพใหญ่เดี๋ยวดูกันแป๊บนึงนะอืม ภาพใหญ่เหรอ ผมมองว่าก็ยังขึ้นได้อีกหน่อยนะยังขึ้นได้อีกหน่อยนะครับ อืม ดูยากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่รู้ว่าจะเบรกทางไหนนะ เวลาเป็น sideway เพราะฉะนั้นก็เก็บในกรอบ sideway down ไปก่อนก็ได้ ผมว่าน่าจะพักตัวลงมาได้ถึง low นี้เลยนะนะครับ ดูที่ low นี้นะครับ รับอยู่ก็ลอง buy ดูนะครับ โอเคเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย